วันนี้ผมจะสอนวิธีเสกเงินเต็มเป๋าตังเลย ด้วยพลังจิตนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่า เออ เราก็ต้องขยัน ใช่ถูกต้อง <laughs> ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามขยันนะ หลาย ๆ คนเข้าใจผิดคิดว่าเรียนเรื่องพลังจิต เรียนเรื่องการนั่งสมาธิ เรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วไม่ต้องทำอะไร ผมบอกไม่ใช่นะครับ มันเป็นการเสริม ถ้าคุณอยากจะเสกเงินให้เต็มเป๋าตังค์ด้วยพลังจิต คุณต้องฝึกจิตของคุณในการเลือก แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าชีวิตของพวกคุณทุกคนนะครับ เป็นชีวิตที่เลือกได้ แล้ววันนี้ถ้าคุณเลือกว่าอ้าวแทนที่ฉันจะมาคิดว่า เออ ฉันเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วถ้าเปลี่ยนใหม่ล่ะ คุณสั่งจิตของตัวเอง เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอยู่แล้ว คุณก็สั่งจิตเลยว่าฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดี นี่คือสิ่งที่ผมพูดมาตลอด หก ปีที่ผ่านมา เพราะว่าผมเคยคิดว่า เฮ้ย ทำไมผมทำธุรกิจแรกล้มเหลว เพราะว่าจิตของผมเนี่ยมันเคยคิดว่า เวลาที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม เราต้องเจ๊งก่อน หนึ่งครั้ง เพราะว่ามีผู้ใหญ่บางคนสอนผมมา มีหนังสือบางเล่มสอนผมมาว่า เนี่ยเราต้องเจ๊งก่อนหนึ่งครั้งนะ แล้วเราถึงจะสำเร็จ ผมก็จิตของผมเนี่ยก็ไปผูกติดกับเรื่องนั้นว่า เออ มันต้องเจ๊งก่อนหนึ่งครั้งถึงจะสำเร็จ แต่พอผม เริ่มเข้าใจปรัชญาเรื่องนี้ว่า ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดี ดังนั้นทุกครั้งที่ฉันเลือก ฉันจะเลือกมิติที่สมหวัง ฉันจะเลือกมิติที่ฉันน่ะ ได้อย่างใจ อ่า keyword คือคำนี้เลยนะ ถ้าเราเป็นคนเลือกแล้วเราบอกเลยว่าฉัน คู่ควรกับทุกสิ่งที่ดีนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพิมพ์คำนี้ว่าฉัน คู่ควรกับทุกสิ่งที่ดี พอคุณพิมพ์คำนี้แล้วคุณรู้สึกมีแรงต้าน นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมอดีตที่ผ่านมาชีวิตคุณถึงเป็นแบบนั้น เพราะเวลาที่คุณรู้สึกมีแรงต้านผมก็เป็นนะ ตอนที่ผมพูดคำนี้ครั้งแรกเมื่อประมาณหกปีที่แล้วว่าฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดี พอผมพิมพ์คำนี้ผมรู้สึกว่ามันมีแรงต้านเลย เพราะมันขัดกับความเชื่อเดิม ช่วงแรกมันจะมีแรงต้านอยู่แล้วทุกคน เพราะว่าเราเคยถูกสอนมาว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง คือเราถูกปลูกฝังมาจากในโรงเรียน จากในสังคมรอบข้างจากคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากนัก ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณยังไม่เชื่อเรื่องนี้ ให้ตลอดวันนี้คุณพูดคำนี้กับตัวเองเล่นๆบ่อยๆว่าฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดี คุณจะกลายเป็นคนที่อะไรที่ไม่ดี คุณจะไม่เลือก เพราะว่าสิ่งที่คุณชอบคือสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ผมชอบคืออะไรก็ตามที่เรา ทำมันแล้วอ่ะ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้น มันทำให้เรามีเวลามากขึ้น คุณทำไปเลยครับ ดังนั้น คุณก็ต้องบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนสำเร็จง่ายๆ สบายๆ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม คุณเปิดร้านร้านหนึ่งเป็นร้านอะไรก็ตาม ในร้านนั้นอาจจะมีคนนั่งได้แค่สิบคน ถ้าจะมีคนที่ สิบเอ็ด เข้ามาจะต้องยืนแหละ แสดงว่า capacity ของร้านของคุณเนี่ยมันมีความจำกัดแค่รับลูกค้าได้แค่ สิบ คน ถ้าคุณบอกว่าคุณชอบแบบนี้ โอเค แบบนี้ก็คือสิ่งที่คุณเลือก แต่ถ้าคุณเลือกแบบผม ผมเลือกเป็นธุรกิจที่อยู่บนออนไลน์เป็นหลัก ธุรกิจที่อยู่บนออนไลน์ เช่น ผมเพิ่งเปิดธุรกิจล่าสุดคือธุรกิจป๊อปคอร์น ธุรกิจป๊อปคอร์นเนี่ย ถ้าเป็นป๊อปคอร์นส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปตั้งอยู่ในห้าง เปิดป้ายสีฟ้าฟ้าทองทอง แล้วก็ขายป๊อปคอร์นอ่ะให้กับคนทีละหนึ่งคน แต่ธุรกิจของผมเนี่ยไลฟ์ขายหนึ่งครั้ง จะมีคนสั่งร้อยคนหรือพันคนพร้อมกัน อินเทอร์เน็ตก็ไม่เป็นไร อินเทอร์เน็ตก็บอกว่าเอามาเลย เท่าไหร่ก็ได้ ดังนั้นตอนผมคิดโมเดลในการทำธุรกิจขายป๊อปคอร์น ผมคิดแล้วว่าธุรกิจขายป๊อปคอร์นเนี่ยต้องเป็นธุรกิจเพื่อสุขภาพที่หนึ่ง เราคิดแล้วว่าเราต้องใช้เป็นเนยแท้ก่อน ตัวคาราเมลที่หวานจะหวานช้าๆ เพราะมันจะถูกเคลือบด้วยผงไมโลที่มันเป็นรสจืด เห็นไหม ทุกคนเวลาเราคิดปุ๊บแล้วเราก็คิดว่าทำยังไงดีที่คนที่ทานไปเนี่ยเขาจะไม่เลี่ยน เขาจะสามารถทานหมดกระป๋องได้ก่อน โดยที่เขายังไม่รู้สึกเลี่ยนนะครับ ก็เลยกลายเป็นสูตรป๊อปคอร์นที่เป็นรสไมโลนะครับ กระปุกประมาณเท่านี้ทุกคนนะครับ ให้สิทธิ์ส่งฟรีเลยนะครับ ซึ่งปกติไอ้ค่าส่งนั่นแหละจริงๆแล้วอะ <laughs> มัน ห้าสิบ บาทนะครับ ผมให้สิทธิ์ส่งฟรี ถ้าใครอยากชิมพิมพ์ ศูนย์สี่หก แล้วก็บอกแอดมินผมนะว่าให้สิทธิ์พิเศษในการส่งฟรี แล้วทุกคนจะได้พอมองเห็นภาพว่า เออ จริงๆด้วย เราเคยคิดว่าธุรกิจมันต้องยาก พอผมพูดคำว่าฉันเป็นคนสำเร็จง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวจิตของเราอ่ะจะเปิดรับสิ่งนั้น พอจิตเราเริ่มบอกว่าฉันเป็นคนสำเร็จง่ายๆ สบายๆ จักรวาลก็ส่งมาให้อีกว่า เฮ้ย เอาแบบนี้เลย แทนที่เราจะจำกัดว่าเอาเฉพาะสิ่งที่ดีอย่างเดียว เราบอกเลยว่าจักรวาล สิ่งนี้หรือดีกว่ากำลังจะเผยให้ฉันเห็น แล้วผลที่ออกมานะทุกคนกลายเป็นว่าทุกธุรกิจที่ผมทำมาเนี่ย ทุกคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วผมไม่ทำงานเหรอ เนี่ยครับคาถาที่สามเนี่ยคือสิ่งนี้หรือดีกว่า เราก็เห็นเลยว่าแทนที่เราจะมีหน้าร้านเป็นออฟไลน์อย่างเดียว เรามีหน้าร้านที่เป็นออนไลน์ด้วยทุกคน แล้วหน้าร้านที่มีออนไลน์อ่ะ คุณมีแอดมินหนึ่งคนคอยดูแลร้าน คุณมีหน้าร้านเป็นออนไลน์ คุณมีระบบในการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้า ดังนั้นหมายความว่าผมมีมือถือหนึ่งเครื่องแบบนี้ แล้วผมก็ไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ก็ได้ แล้วผมสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนสามารถเก่งกว่าผมก็ได้ เพราะสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเปิดเผยให้คุณเห็น แล้วถ้าใครก็ตามอยากเห็น สิ่งที่ผมจะสอนที่ฮ่องกง คุณสมัครได้ เดี๋ยวผมจะพาคุณเหลืออีกแค่ สอง ที่นั่งสุดท้ายเท่านั้น ถ้าจำไม่ผิดเหลือแค่ สอง ที่นั่งสุดท้ายนะครับ สอง ที่นั่งสุดท้าย ผมจะสอนคุณมองเห็นธุรกิจพันล้าน ผมจะสอนคุณในการจูนสมองกับความสำเร็จระดับพันล้าน โดยการที่ผมจะพาคุณจากประเทศไทยไปที่ฮ่องกง ราคาพิเศษสุดๆ ปกติ private coaching กับผมเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งแสนห้า แต่คุณได้มีโอกาสพูดคุยกับผมอะสามวันสองคืน พูดคุยไปเดินเล่นในฮ่องกงไปนะครับ สามวันสองคืนเนี่ย จากราคาน่าจะต้องเป็นหลักล้านอะผมให้พิเศษอีกแค่ สอง ที่นั่งสุดท้าย หกหมื่นสี่พัน บาท ดังนั้นใครสนใจพิมพ์ ซี เอฟ ฮ่องกงไว้ ผมอยากพาคุณไปเห็นของจริงนะครับ ซี เอฟ ฮ่องกงไว้สำหรับคนที่สนใจวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้แล้วที่เราจะเดินทางกันนะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งสำหรับใครก็ตาม ไม่ทันงานนี้เพราะเหลือแค่ สอง ที่นั่งสุดท้ายนะครับ งานถัดไปคือวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สิบเจ็ด ธันวาคมผมจะจัดสัมมนาสด สัมมนานี้จะชื่อว่า Future in You ผมจะสอนคุณในการที่ให้คุณน่ะเข้าใจมากขึ้นกับคำว่าสิ่งนี้หรือดีกว่ากำลังจะเปิดเผยให้ฉันเห็น คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมผมถึงบอกว่าวันพรุ่งนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีกว่าวันนี้ ผมการันตีได้ ใครก็ตามนะครับ อยากให้ผมติดตาม สามสิบ วัน หลังจากจบสัมมนานะครับ แนะนำจองที่นั่ง วี ไอ พี นะครับ และเป็นราคาที่ดีที่สุดของวันนี้เลยคือ เก้าพันเก้าร้อย บาท นั่งแถวหน้าสุดได้คู่มือหนึ่งเล่ม ได้คอร์สออนไลน์ไปทบทวนฟรีตลอดชีวิต แล้วก็ได้ถามตอบอย่างใกล้ชิดเลย หนึ่งชั่วโมงหลังจากจบสัมมนา แล้วแถมมีการติดตามผ่านกลุ่ม ไลน์ อีก หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วัน ดังนั้นใครสนใจก็ ซี เอฟ วี ไอ พี ไว้ได้นะครับ แล้วก็มัดจำเพียง หนึ่งพัน บาท คุณจะได้สิทธิ์นั้นทันทีนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ จอง วี ไอ พี ไม่ทันเพราะเต็มก่อน ถ้าคุณจองโซน A โซน A จะได้คู่มือ ได้คอร์สออนไลน์ไปทบทวนฟรี ได้เรียนรอบสดนะครับ ที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้นใครสนใจก็ ซี เอฟ โซน A ไว้ได้ ส่วนใครก็ตามเป็นนักเรียนจากต่างจังหวัดจากต่างประเทศ ที่ไม่สามารถมาเรียนในคอร์ส Future in You ได้นะครับ คุณสามารถเรียนออนไลน์ทบทวนได้ตลอดชีวิตนะครับ ในราคาเพียง สามพันสามร้อย บาท ทบทวนได้กี่รอบร้อยรอบพันรอบ คุณสามารถทบทวนได้เลยนะครับ มันจะอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดเป็นคอร์สออนไลน์ให้คุณเรียนได้ตลอดชีวิตนะครับ อ่ะ สำหรับใครก็ตามสนใจก็ ซี เอฟ ออนไลน์ ซี เอฟ วี ไอ พี ถ้าไม่ทันก็ ซี เอฟ โซน A ถ้าโซน A เต็มก็ ซี เอฟ ออนไลน์ไว้ได้นะครับ แล้วก็มัดจำก่อนเลย หนึ่งพัน บาท เพื่อคุณจะได้ล็อกที่นั่งไว้ เพราะว่าสัมมนานี้ผมจำกัดที่นั่งนะทุกคน โอเคนะครับ อ่ะ ผมให้สิทธิพิเศษนะครับ สำหรับใครก็ตามที่ช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไป แล้วก็พิมพ์ในคอมเมนต์ว่า เอฟ ศูนย์ หนึ่ง เพื่อนๆจะได้ของขวัญแทนคำขอบคุณจากผมที่ช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะครับ มูลค่า สองร้อย บาทนะครับ แต่ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ทุกคนต้องชำระเงินเองนะ <laughs> นะครับ อย่างนั้นถ้าใครสั่งป๊อปคอร์นได้สิทธิ์ส่งฟรีอยู่แล้วใช่ไหมครับ คุณอย่าลืมพิมพ์ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ไปด้วย แล้วแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะครับ คุณจะได้ของขวัญจากผมมูลค่า สองร้อย บาท แล้วก็ป๊อปคอร์นมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทที่คุณชำระเงิน แต่ สองร้อย บาทคุณไม่ชำระเงินถูกต้องไหมดังนั้น ใครที่สั่งป๊อปคอร์นอย่าลืมพิมพ์ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ไปด้วย คุณจะได้ของแทนคำขอบคุณจากผมมูลค่า สองร้อย บาท